น้องเบสก็อยากกินลิงปิงแล้วลาว ถึงก็ขอให้ป้าป้าก็นั้นช่วยช้อยลิงปิงให้ที ถึงป้าป้าก็ช้อยให้นะทุกคน และน้องเบสเขาก็เดินเก็บของเขา เสร็จถึงหม่ามี้บอกว่าต้องล้างก่อน เขาก็เอาไปล้างเรียบร้อย หม่ามี้ล้างให้ ถึงน้องเบสนั่งมอง <laughs> ถึงรอบนี้ยันไม่รู้ไปเห็นใครกินมา กินเปล่าๆ ไม่ได้ ขอจิ้มเกลือกัน มันหรอยทุกคน เออ ลิงปิงจิ้มเกลือ แลหน้าก็รู้ น้องเบสเขาชอบนะคะ แต่ว่าน้องเบสเขากินข้าวแล้วนะ ก่อนจะกินส้มนั้น กินลิงปิงได้สักสามหน่วยได้ ถึงก็อยากกินเฟรนช์ฟราย หม่ามี้ก็มาทอดให้ ทอดเสร็จเขาก็เอาออกไปนั่งกินของเขาข้างนอก พอสักพักป้าป้าพาไปรับพี่ซี ทุกคน พี่ซีอันเป็นนิ่วนะคะ วันนี้ก็ผ่าเรียบร้อยแล้ว อีก 7 วันจะไปตัดไหมกันค่ะ พี่ซีนี่นั่นต้องอยู่ในกรงก่อน แล้วก็งดน้ำงดอาหารถึงค่ำเลย หันนั่นแหละน้องเบสก็ถูพื้นอยู่แล้ว รู้มากเขาเพอเลย